เสียอาการอะไรอะเตอร์
มันไม่ได้จิ้นอย่างนั้นคือเราอะชอบเขาในฐานะเขาแบบว่าเป็นแบบน้องนักแสดงคือเราดูซีรีส์เขาเราดูแปลรักฉันด้วยใจเธอเราก็ชอบมากเลยมันเริ่มมาจากว่าเราชอบเพลงของบิวกิ้นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ดูก็เลยแบบไปติดตามดูผลงานของทางค่ายเขาเรื่อยๆนั่นแหละเออก็ดูไปดูมาเราก็เลยไปชอบพีพีในในในเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธออะไรเงี้ยครับ มันมันมันก็ชอบมันมันชอบในทางผลงานอะไรเงี้ยก็เหมือนน่าจะเป็นอารมณ์ feel แฟนคลับปลื้มๆมั้งโอ้ยถามอะไรเนี่ยโหล ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับผมก็ไม่ได้รู้จักกันเลยก็คือเจอกันครั้งแรกก็คืองานแฟนโทเปียนี่แหละพี่พี่ช่างแต่งหน้าครับผมพวกพี่พี่ทีมงานที่เขาแบบทำพวก backstage เบื้องหลังเขาแกล้งเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมมาชอบเขาก็เลย เออเหมือนกับว่าแกล้งแบบว่าพาไปหาอะไรเงี้ยก็บอกคอปเตอร์มานี่หน่อยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพาแล้วก็เหมือนว่าแกล้งเรียกแบบว่าน้องพีพีออกมาอะไรเงี้ยเราก็เจอเราก็ตกใจเราเขิน เราก็เขินเราทำตัวไม่ถูกเราเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คงเป็นอารมณ์แบบ feel เดียวกับที่แบบว่าเวลาแฟนคลับเจอศิลปินมั้งอะไรเงี้ยก็เขิน มันไม่น่าจะแบบว่าเป็นจิ้นแบบว่า feel แบบว่าโอ้โหจิ้นอะไรอย่างนั้นเขาแบบว่าเขาก็คงแค่แบบว่าเออคงแฟนคลับเขาคงดีใจแหละที่แบบว่าเออมีคนแบบว่ามาปลื้มมาปลื้มน้องๆเขาอะไรเงี้ยมาปลื้มคนที่เขาชอบอะไรเงี้ยผมก็น่าจะเป็น feel นั้นมากกว่า ครับผม โอ้ยมัน ไอ้เขาจิ้นกับคู่เขาดีนะครับผมไม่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 กล้าไปเป็นมือที่สามใครนะครับผม
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ